สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปิดไพ่ดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ลายปักหลังครึ่งเดือนนะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลตั้งแต่ สิบหก นะคะ พฤศจิกายนไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะทรายจะแบ่ง part การเปิดไพ่เป็นสอง part ก็คือ part ของคนมีคู่นะคะ แล้วก็ part หลังเนี่ยจะเป็นของคนที่โสดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า คนเปิดไพ่เนี่ยไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่ คนอ่านไพ่นะคะ ไม่มีการทำนายใดเนี่ยถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินใจกับความสัมพันธ์ใดๆ การเปิดไพ่วันนี้ก็จะเป็นพลังงานในภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างพลังงานสลับกันบ้าง ก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ แล้วก็ใครอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ Line แอด หรือว่าเพจ Nymph Magician มนนางไม้ที่ทรายทิ้งไว้ด้านล่าง รวมถึงใครไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรทรายก็ใส่ข้อมูลไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician แล้วก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ทรายเนี่ยได้ทำคลิปในทุกๆวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอธิษฐานเพื่อเปิดไพ่ดวงความรักชาวราศีพฤษภกันจ้า ไพ่จะเผยอะไรมานะคะ หกถ้วย เริ่มต้นด้วยพลังงานที่ ดีนะคะ แล้วก็ งดงาม เจ้าชายถือเหรียญนะคะ พลังงานที่ดีเลยนะคะ ทั้งสองใบ อ่า อัศวินถือไม้เท้านะคะ สองถ้วย อ่ะ The Justice นะคะ เอาเป็นว่า นะคะ ดวงความรักของคนมีคู่เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ คู่ของคุณนะคะ ใส่ใจกันและกันทนุถนอมกันมากมายนะคะ แต่ว่า นะคะ บางครั้งเนี่ย ความ เถนตรงในบางเรื่องนะคะ ไม่ยอมอารุ่มอร่วยให้กันและกันเนี่ย บางครั้งก็อาจจะทำให้หันหน้าหนีออกจากกันนะคะ ไปมองสิ่งอื่นในที่นี้ สิ่งอื่นในที่นี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องมือที่สาม แต่อาจจะไปทำให้สนใจเรื่องอื่นเช่นการงานนะคะ หรือเรื่องอื่นที่จะทำให้คู่ของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คือความเห็นที่ไม่ตรงกันบางเรื่องนะคะ ก็ปรับจูนกันแค่นิดหน่อยเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ให้คุณก็ได้นะคะ ในช่วงปักหลังนี้เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้นะคะสำหรับ คนราศีพฤษภนะคะ ค่อนข้างดีเลย อ่ะต่อมานะคะ เรามาดูคนโสดกันบ้าง จะได้อะไร พระราชาถือถ้วยนะคะ อืม The Star โอเค สองถ้วย พระราชาถือ เหรียญ เก้าเหรียญนะคะ คนที่โสดอยู่ตอนนี้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ ตอนนี้คุณโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ตอนนี้ แล้วก็คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย จะเป็นคนที่อายุมากกว่า มีความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็มีความสุขุมรอบคอบนะคะ เป็นผู้นำของคุณได้นะคะ แต่เพราะความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยบางทีเขาก็จะจุกจิกจู้จี้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยก็มีความเป็นตัวเองสูงมากนะคะ เดอะสตาร์คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ แต่คุณก็ชอบเขาแหละนะคะ จริงๆอ่ะพวกคุณเจอกันแล้วคุยกันแล้ว อาจจะเริ่มสานสัมพันธ์กันแล้วคุยคุยกันแล้ว ซึ่งมันจะมีการพัฒนาที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะเจอกันด้วยเอ่อหน้าที่การงานนะคะ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้จ้า